สวัสดีทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยจะมาทำการแต่งเป็นดำดง ใครรู้จักดำดงบ้าง ซึ่งเธอผู้นี้ก็ได้โด่งดังมาจากคณะลิเกนั่นเองนะ และถ้าเกิดสาวดำดงเนี่ยมาอยู่ใน Roblox จะเป็นยังไง มาเริ่มทำการแต่งกันเลย พี่นิวเนี่ยขอใช้เป็นอวตารแบบนี้กันแล้วกันนะ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะ และหลังจากนั้นเราก็ไปที่ตรง ใบหน้าก็แล้วกันนะ แล้วคราวนี้เราก็เลือกใบหน้านี้เข้าไป จะบอกว่าใบหน้าเนี่ยอาจจะไม่เหมือนของดำดงจริงๆนะ เราก็เอาใบหน้าที่มันแบบว่าคล้ายๆที่สุดกันแล้วกันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ พอเราใส่หน้าตานี้เข้าไปนะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบลิเกลิเกหน่อย และหลังจากนั้นเราก็มาทำการเปลี่ยนสีผิวให้เข้ากับใบหน้ากัน ก็จะเป็นสีผิวเฉดนี้อ่ะก็ประมาณนี้ทุกคนนะ นี่สีผิวเราเนี่ยมันก็จะ balance กับใบหน้าแล้ว และหลังจากนั้นเราก็มาทำการเลือกทรงผมกันดีกว่านะ ซึ่งทรงผมของดำดงเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ ก็จะเป็นทรงผมแบบฟูๆสองข้างแบบนี้ แล้วใน Roblox เนี่ยมันก็มีทรงผมที่คล้ายๆกันนะอ่ะก็ทำการใส่เข้าไป นี่เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ตรงกลางมันล้านน่ะ และหลังจากนั้นเราก็ต้องมาที่เสื้อผ้า แน่นอนแล้วก็ต้องมีเสื้อผ้าของดำดง นั่นก็คือเสื้อตัวนี้นั่นเองลองใส่เข้าไปนะฟึบนี่คือเสื้อของดำดง เหมือนไหมทุกคน เหมือนเธอขนาดนี้จะไม่เหมือนได้ไง เพราะว่าเสื้อตัวนี้พี่นิวผลิตเอง และต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกางเกงนะ ซึ่งดำดงเนี่ยเป็นลิเกใช่ไหม กางเกงเนี่ยมันก็จะออกแนวโจงกระเบนอะโจงกระเบนเนี่ยพี่นิวขอเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะ ความจริงแล้วเนี่ยดำดงเนี่ยจะชอบใส่เป็นโจงกระเบนออกสีฟ้า สีชมพูอะไรแบบนี้นะ แต่มันไม่มีไงเราก็เป็นสีนี้แล้วกันนะ แล้วตอนนี้เราก็แต่งเป็นดำดงเสร็จแล้วเรียบร้อย มาดูรอบๆตัวกันนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอ้ย มันก็มีความเหมือนอยู่นะ เหมือนโยเหมือนโยนะ ถึงแม้ว่าหัวจะดูเถิกๆไปหน่อยก็เถอะ แต่ว่าก็เอาฮาแล้วกันนะทุกคน และนี่ก็คือดำดงจากคณะลิเกนั่นเอง จะบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มาแต่งเป็นดำดงเฉยๆนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเอาดำดงเนี่ยไปแสดงลิเกใน Brookhaven กัน ไปดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วง การที่จะมาเล่นลิเกใน Brookhaven นั้น แน่นอนเราต้องมาทำการสร้างเวทีลิเกก่อนมา ซึ่งเราจะทำการเล่นลิเกตรงใจกลางเมือง Brookhaven เลย มาทำการตั้งโรงลิเกตรงนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่โล่ง มาเริ่มทำการตั้งกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะ มาเริ่มทำการสร้างเวทีกันแน่นอน แล้วก็ต้องไปที่ prop แบบนี้ เพราะว่าการที่เราจะสร้างเวทีเนี่ยเราต้องใช้ prop อันดับแรกเรามาเริ่มทำการวางพื้นเวทีเลยแล้วกันนะ ซึ่งในเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยเราไม่สามารถวาง prop ได้เยอะนะทุกคนนะ มันจะจำกัด เพราะฉะนั้นเวทีลิเกของดำดงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก เราก็ทำเวทีให้มันแบบว่าพอน่ารักกรุบกริบก็พอนะ และต่อไปก็วางไฟนะนี่วางไฟแบบนี้ เพื่อแบบว่าเป็นการจุดเด่นนะ จะได้รู้ว่าตรงเนี้ยมีเวทีลิเกนะ แล้วต่อไปเราก็วางป้ายเวทีแบบนี้ฮ่า ก็เหมือนกับว่านี่คือฉากหลังเวทีเรานะและเราก็มีคนมาร่วมคณะลิเกเราด้วยนั่นคือต้มยำกุ้งเฮ้ยไม่ใช่นี่คือคนที่จะมาช่วยเราสร้างเวทีแล้วก็ให้เขาทำการแปะป้ายเข้าไปแบบนี้นะเพื่อที่จะบอกว่าเนี่ยคือคณะลิเกดำดงแล้วก็ให้เขียนป้ายว่าคณะลิเกดำดงเป็นไงบอกเลยว่าของแท้แล้วก็ทำการประดับฉากหลังไปหน่อยนะโดยการแบบแปะดงแปะดาวไฟเข้าไปแบบนี้นะมันจะได้แบบดูสวยยิ่งขึ้นพอแปะไฟเข้าไปแบบนี้นะเวทีของเราก็แบบว่าดูสวยงามเลยกับคณะลิเกดำดงนะแล้วตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้วซึ่งปกติเนี่ยคณะลิเกก็จะแสดงตอนกลางคืนนะแล้วต่อไปเราก็ทำการวางที่นั่งเข้าไปแบบนี้นะเพื่อที่ว่าคนดูเนี่ยตูดจะได้ไม่เปื้อนดินนะจะได้มีที่รองนั่งแบบนี้อุ๊ยเจอคนนึงแล้วสนใจมาดูลิเกไหมจ้าตำรวจเชิญนั่งได้เลยจ้านั่งจ้านั่งจ้าตำรวจเอ๊ะทำไมเวทีเรามาดูสว่างขึ้นอ๋อตำรวจส่องไฟ <laughs> จะบอกว่าในแมปนี้เนี่ยมีแต่ตำรวจทหารเหรอจะบอกว่าน่าจะเป็นคนต่างชาตินะดูแล้วเนี่ยไม่น่าใช่คนไทยเรากำลังจะเล่นลิเกนะเอาปืนออกมาทำไม และพวกเขาก็ขับรถหนีไปดูแล้วเนี่ยไม่มีคนไทยในเซิร์ฟนี้เหรอเนี่ยฮะและตอนนี้เราขอเปิดตัวพระเอกลิเกหน้าหวานมีนามว่าโรบอกขออัญเชิญพระเอกลิเกมาได้เลยเตรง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 และนั่นก็คือพระเอกลิเกของเราไหนๆนายก็มาแล้วนายช่วยไปประดับไฟเวทีหน่อยดิเวทีมืดไปหน่อยอ่ะได้เลยเราก็ให้พระเอกลิเกตั้งไฟไปเลยนะจะได้รู้แบบว่าสวยงามยิ่งขึ้นซึ่งไฟนี้น่าจะเหมาะสุดแล้วเป็นไฟงานวัดอีกด้านนึงอีกด้านนึงจะได้ดูสวยงามอีกด้านนึงไปเลยแปะเข้าไปเลยแปะเข้าไปเลยสวยงามบอกเลยว่าสวยงามและตอนนี้เวทีคณะลิเกดำดงของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเมืองเงียบเหงามากจ้ะไม่มีใครมาดูเลยแล้วก็นี้เราก็ได้ทำการเพิ่มกลองเข้ามานะเพื่อที่ว่าคณะลิเกเราเนี่ยมันจะได้โจ๊ะๆหน่อยนะ <laughs> ระนาดไม่มีนะใน Brookhaven ปี่ขลุ่ยก็ไม่มีนะเอากลองไปก่อนแล้วกันแล้วตอนนี้กำลังจะเช้าแล้วจะมีใครมาดูคณะลิเกดำดงหรือไม่ตอนนี้เวทีเราเสร็จแล้วนะถ้าเกิดใครอยากมาดูก็มานั่งดูได้ตามอัธยาศัยเลยนะเดี๋ยวเราลองให้พระเอกลิเกเรานะไปนั่งตีกลองนะอ่ะเอาเลยว้าวสุดยอดมาก โอ้จังหวะมันเร้าใจเป็นไงเล่นลิเกก็ได้ตีกลองก็ได้พระเอกเราขอยินดีต้อนรับสู่คณะลิเก ดำดง <laughs> นี่คือพระเอกนี่คือดำดงนางเอกและนี่คือตัวร้ายต้มยำกุ้งและคนดูที่ไม่มีสักคน <laughs> เดี๋ยวมันไม่มีคนดูเลยเหรอเฮ้ยงั้นพวกเธอรออยู่ตรงนี้ก่อนนะทั้งพระเอกทั้งตัวร้ายเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปอัญเชิญคนที่อยู่ในบ้านมาดูลิเกกันแล้วกันนะแต่ก่อนจะไปตามบ้านเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะเราเห็นว่ามีคนอยู่ตรงนี้รู้จักดำดงไหมจ๊ะจากคณะลิเก รู้จักไหมดูจากการแต่งตัวแล้วคนที่ใดอุ๊ยเขาบอกดำดงก็มาแสดงว่าเขาคือคนไทยโอ้โหเขารู้จักเอ้ยอุ้ยดีใจเจอคนไทยแล้วดำดงก็เลยบอกไปว่าเชิญมาดูลิเกเราได้นะนี่ไงลิเกเราอยู่นี่นี่ไงแล้วเธอก็เห็นเวทีลิเกเรา มาเลย <laughs> เฮ้ยเธอรู้จักดำดงแบบนี้แล้วเธอก็นั่งดูแบบเรียบร้อยเฮ้ยมีต้องคนหนึ่งเอาแหละเราจะแสดงลิเกให้เธอดูโดยการเต้นโชว์ก็แล้วกันนะเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแสดงยังไง <laughs> เราก็ให้พระเอกลิเกกับตัวร้ายต่อสู้กันก็แล้วกันนะแบบเล่นเป็นแบบว่าแย่งชิงนางเอกกันเงี้ยเอาเลยต่อสู้กันเลยต่อสู้กันเลยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าตัวร้ายยอมแพ้แล้วอะเฮ้ยต่อสู้กันเลยต่อสู้กันเลยเฮ้ยต่อสู้กันเลยเอาเลยชงเชงชงเชงชงเชงตัวร้ายไม่ขยับเลยคราวนี้อุ้ยเริ่มมีคนมาดูเยอะแล้วโอ้ my god คนมาดูเยอะมากโอ้โหคนไทยทั้งนั้นเลยชื่ออะไรชื่อเก๋าชื่อเกอร์ชื่อลิน คนไทยทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ยเชิญมาดูจ้านี่คือคณะลิเกดำดงจ้าเชิญมาดูได้เลยนะจ๊ะเชิญนั่งจ้าเก้าอี้ไม่พอนั่งพื้นจ้าเชิญดูจ้าเชิญดูจ้าว่าแต่เขาจะจำได้ไหมเนี่ยว่านี่คือพี่นิวเนี่ยโอ้โหตอนนี้คือแบบว่าคนมาดูเยอะมากอ่ะโอ้โห เอาก็แบบว่าพระเอกกับตัวร้ายเราเล่นแข็งไปเลยเนื่องจากเกรงคนดูเยอะจัดโอ้โหเดี๋ยวนะมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเป็นคนไทยทั้งนั้นเลยเราไม่ได้ทำอะไรเราก็จะเต้นให้ดูนะคะเดี๋ยวดำดงเต้นให้ดูนะคะส่วนพระเอกกับตัวร้ายนั้นก็ยืนสู้กันไปก่อนแล้วก็จะบอกว่านั่งดูกันเรียบร้อยมากโอ้โหแบบนี้คือภูมิใจมากค่ะมีนามว่า ดำดง ลองได้แค่นี้ละค่ะนั่งดูกันเต็มเลยแบบนี้ดำดงก็เกรงกันดิจะแสดงอะไรล่ะคราวนี้ <laughs> ว่าแต่คนไทยหมดเลยล่ะคะคนนี้บอกว่าต่อสู้กันมันจัด <laughs> ในขณะที่พระเอกเรากับตัวร้ายนั้นต่อสู้กันมันมากเลย <laughs> เดี๋ยวขอใส่ท่าทางเข้าไปหน่อยนะจะได้ขยับนะนี่ไงพระเอกเริ่มขยับแล้วตอนนี้พระเอกกับตัวร้ายขยับแล้วขยับแล้วต่อสู้กันมันมากโชะเชะโชะเชะโอเค แล้วก็มีคนมาเล่นกีตาร์ <laughs> พอหันมาอีกทีหนึ่งปรากฏว่าเหลือแค่4คนอยู่หน้าเวที <laughs> แสดงว่า2คนนี้นี่น่าจะชอบลิเกนะนั่งไม่ไปไหนเลยเนี่ยเดี๋ยวดำดงเต้นท่าเซ็กซี่ให้ดูนะคะนี่ค่ะอันนี้คือท่าเซ็กซี่ที่สุดของดำดงแล้วไม่ต้องมาดูดำดงร้องเพลงหรอกนะดูดำดงเต้นก็พอนะเป็นไงพระเอกกับตัวร้ายก็สู้กันไปส่วนเราก็เต้นเซ็กซี่ไปแล้วตอนนี้คนดูก็เริ่มกลับมาดูแล้วเชิญจ้าเชิญเข้ามาได้เลยจ้าเชิญจ้า จะว่าไปคนดูก็นั่งดูลิเกแบบเรียบร้อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่มีการมาบุกมาเบิกขึ้นเวทีเลย <laughs> และตอนนี้การแสดงของเราก็จบลงแล้วเนื่องจากร้องลิเกไม่เป็นค่ะเต้นได้อย่างเดียวกลัวว่าทุกคนจะเบื่อขอปิดการแสดงแต่เพียงเท่านี้ ว่าแต่คนดูจะไม่ไปไหนจริงๆหรอคะ คือจบการแสดงแล้วค่ะ เขินนะคะ ที่มายืนแบบนี้นะคะ เขินนะ ไปเล่นอย่างอื่นกันก็ได้นะคะ คุณผู้ชมคะ ไปเล่นอย่างอื่นกันก็ได้นะ การแสดงเราจบแล้วค่ะ พระเอกกับตัวร้ายก็พอแล้วค่ะ ไม่เมื่อยเลยไงคะ ไปค่ะ แล้วเธอก็บอกว่ากรี๊ดมากสนุกเวอร์เป็นไงล่ะ เธอบอกว่าสนุกอ๋อขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเธอก็ให้เงินกับเราด้วย เพราะปกติเนี่ยคณะลิเกก็จะมีพ่อยกแม่ยกนะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เธอให้พวงมาลัยกับเรา <laughs> ดำดงรวยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอปิดการแสดงจริงๆแล้วนะคะ ปิดค่ะ ปิดค่ะ ออกไปค่ะ ออกไป <laughs> จะบอกว่าสนุกมากกับการที่เราเนี่ยมาลองแต่งเป็นดำดงใน Roblox นะ ก็แอบดีใจเหมือนกันนะ ที่มีคนทักว่าเราคือดำดงนะ แสดงว่าเราก็แต่งพอเหมือนแหละ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ครั้งหน้าจะมาทำภารกิจอะไรหรือว่าแต่งเป็นอะไรใน Brookhaven ก็ติดตามกันดูด้วยนะ ไปแล้วนะจ๊ะกับดำดง bye bye ค่ะ ข้ามีนามว่าดำดง ข้าขอลาทุกท่านก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าข้าได้เงินมาแล้ว ขอบคุณสำหรับทิปพวงมาลัยนะจ๊ะ พ่อยกแม่ยก